ครับสวัสดีพี่น้องพ้องปาย ทุกคนนะจ๊ะ มื้อนี้ มาเที่ยวบางแสนพี่น้องมื้อนี้ เนาะ พา เจ๊ปานนะ มาขับรถเล่นแถวบางแสนนะครับวันนี้ มานั่งหาดบางแสน ชิลๆสักหน่อยวันนี้ เยสรถแรง125หัวเถิกสุดยอดอย่างสุดนะครับ นะ โคตรสุดครับ เสียงอย่างลั่นครับ <laughs> ปวดมือ <laughs> วิ่งทันไหม วิ่งทันไหม
อะไรนะ
วิ่งทันไหม ทันอยู่เนาะ
แต่ตอนดูทางนั่นโอ้โหไปไม่ได้เลยรถช้า
ฮะ บ่ถึงชั่วโมงครับ <laughs> ตอนแรก กะไว้ชั่วโมงครึ่งแล้วนี่
กี่โมง
<laughs> ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย <laughs> ครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ครึ่งชั่วโมง
<laughs> ปล่อยเข้าไปเลย ไปแถวไหน ไปแถวไหน ฮะ ฮะ มันไม่ค่อยมีคนเห็นบ่เนี่ย เออช่วงนี้ เอาแถวนี้ว่า เอาแถวนี้เนาะ ขึ้นพุ่นนะพระเจ้าเขาเนี่ย ได้ปะ
ทำไมคันนั้นผู้หญิงมานั่งกันล่ะ ทำไมคันนั้นผู้หญิงมานั่ง
ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไปนั่ง เล่นชายหาดกินข้าวกินปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเสิร์ชรูปภาพให้ดูครับผม ขอสั้นๆครับคลิปนี้